นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ เสนานิคมอยุธยานะครับ จุดขึ้นของของเราวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเอาไปส่งที่ พิจิตรนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูกันนะครับ บรรยากาศวันนี้ฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ เรามาถึงแล้วเรารอขึ้นของนะครับ รอช่างแอร์เขา ถอดแอร์ออกนะครับ ลูกค้าจะเอาแอร์ไปด้วยนะครับ นี่ครับ ที่นี่เขาก็จะเป็นแบบ นักดนตรีนะครับเวทีเครื่องเสียงหมอลำอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าลิเกนี่แหละนะครับเนี่ย ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นโกดังนะครับ เก็บ พวก โกดังพวกเอาของไปส่งร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับนะครับเขาก็จะมารับที่นี่แหละครับ โกดังใหญ่เลยพวกรถส่งของก็เต็มครับตรงนี้ ก็ไปกระจายตามสาขานะครับ ที่นี่คือจุดใหญ่ ร้านน้องเจตุ๊กตานะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ รอขึ้นของ ชื่อชื่อ ฝนตกหนักมากครับ นี่ก็เป็นรถขนนะครับขนเวทีเครื่องเสียง เพชร แพรทองเพชรรุ่งเรือง คณะแพรทองเพชรรุ่งเรือง นี่ก็ช่างแอร์เขา กำลังถอดแอร์นะครับ แอร์กลับด้วย เราเดินหน้าไปอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะเกินคาดนะครับ นี่คือคาดนะครับ ถ้าเดินไปนิดเดียวก็จะเกินคาดแล้ว มุก เขาถอดแอร์เรียบร้อยนะครับ เราก็เตรียมถอยรถเราเข้ามาข้างในร่มนะครับ เพื่อที่จะขนของง่ายแล้วก็ของจะได้ไม่เปียกนะครับ ตอนนี้กำลังเอาของขึ้นครับ ตกหนักมากตอนนี้ นี่ครับ ขึ้นของใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกนิดนึงนะครับ ต้องหาเหลี่ยมหาลายครับ ได้ครับ เรียบร้อยครับขึ้นของหมดละ เลย นี่ครับในในรถเราก็ยัดอีกนิดหน่อยครับมี แอร์นะครับ ทีวีแล้วก็พวก ข้าวของเครื่องครัวนะครับพวกไข่นี่ครับ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ไปเจอกันที่พิจิตรนะครับเดี๋ยวถ่ายรีวิวทีนะครับ